แสดงว่าเชือกเส้นนี้กิจเป็นคนมัด พบดีเอ็นเอทั้งห้าคนนะ ดีเอ็นเอที่เชือกอ่ะมันต้องเจอแน่เพราะ เพราะใหม่น้องใหม่มันถูกมัดใช่ไหม
ครับผม
ถูกมัดมันต้องเจอแน่ดีเอ็นเอเนี่ย ส่วนอีกคนหนึ่งมันเจอไอ้กิจคนชื่อกิจใช่ไหม
ครับผม
ไอ้กิจมันต้องเจอแน่แสดงว่าเชือกเส้นนี้กิจเป็นคนมัดส่วนดี
ครับ
เอ็น เอ ที่รถนั้นเนี่ยมันพบทั้งหมดห้าคนเนี่ยก็แสดงว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็ตรงภาพ ประจักษ์พยานที่ อยู่อยู่ในกล้องวงจรปิดว่าห้าคนนี้ไปร่วมอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนว่าเป็นผู้ร่วม กระทำผิดแน่นอน อยู่ในรถห้าคน ส่วนมัดก็อาจจะเป็นกิจคนมัดคนเดียวแต่คนอื่นอาจจะดูก็ได้ นะครับถ้าวิเคราะห์ตามตามที่ที่ผลออกมานะครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อบนรถนี่ก็คือยังพบใช่ไหมครับผม
พบพบดีเอ็นเอทั้งห้าคนนะ
อ๋อครับ
แล้วมีผลที่มีผลดิก็เท่ากับพยานหลักฐานครบ
ครับ
ส่วนว่าจะไปเพราะเหตุใด ตามที่ไอ้คนนั้นให้การหรือตามที่ไอ้กิจให้การก็ต้องไปว่ากันที่ชั้นศาล นะว่าอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
คดีนี้ไม่ใช่เป็นนิติไม่ใช่ ฆาตกรรมอำพรางเลย เป็นฆาตกรรมที่สืบสวนง่ายที่สุดแต่ที่มันยุ่งมันยากเนี่ยเพราะสื่อ
อ๋อ
เอาประเด็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาตั้งเป็นประเด็นจริงไม่สลับซับซ้อนเลยหนึ่งภาพวงจรปิดเห็นการทำไหนพบศพเห็นร่องรอยของศพ เห็นเลือดของศพ และเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สลับซับซ้อน ที่สลับซับซ้อนก็คือหนึ่ง ปรากฏตัวน้องพรเนี่ยมีหลายแฟนมากชู้หลายชายแค่นั้นเองก็กลายเป็นเหมือนบอกว่าน้องพรเนี่ย มี มีสลับซับซ้อนไม่ใช่ก็แค่ว่าแฟนอีกคนหนึ่งยิงแฟนอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้สลับซับซ้อน ตอนนี้ทิศทางคดีพยานหลักฐานก็ครบแล้วเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนเนี่ยส่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยให้อัยการนะครับ และแต่ที่สำคัญที่สุดที่คนก็สงสัยว่าพรมีส่วนร่วม ตอนนี้เขาก็สอบเป็นพยานไว้ก่อนแต่ถ้ามีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าร่วมกระทำความผิดเนี่ยเขาก็จะแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าได้ แต่ตอนนี้กิจเนี่ยโดนแน่นอน ฆ่าผู้อื่นก็ตะเตรียมการไว้ก่อนนะ
ครับ
ตะเตรียมการ แสดงวางแผนตะเตรียมการมีอาวุธอะไรต่างๆเนี่ย ประหารชีวิตอย่างเดียว
ครับ
นะส่วนคนอื่นก็ต้องไปดูว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาร่วมกระทำผิดอะไรบ้าง อย่างห้าคนที่ร่วมเนี่ยโดนแน่ปล้นทรัพย์ นะครับ
ครับ
ใช้อาวุธบังคับขืนใจ กักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ก็โทษเหมือนกัน แต่ถ้าร่วมกันตั้งแต่แรกก็ถือว่าเป็นตัวการร่วมก็ประหารชีวิตเหมือนกันหมด